สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกคนทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้พามาอัปเดตราคารถ ECO Car กันนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะตอนนี้นะมันมีเข้ามาใหม่หลายคันมากๆเลยนะเดี๋ยวมาดูกันว่าแต่ละคันราคาเท่าไหร่นะครับอย่างคันแรกครับเป็น Honda City นะครับเป็นตัวซีดานมาในรุ่น หนึ่งจุดศูนย์ ตัว S สีขาวนะครับตัวรถเนี่ยจะเป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับผมขายให้ในราคาสุดพิเศษครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทพอจบเลยฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผ่อนประมาณ หกพัน นะครับ หกพันสามร้อย หกพันสี่ร้อย จบ นะครับได้ สี่ ประตู สีขาวสเปคสวยครับเครื่องพันโบครับ ภายในสวยงามสะอาดสะอ้านฟิล์มเบิกติดให้ใหม่ครบเรียบร้อย ภายในสวยงามนะครับทันสมัยปุ่มสตาร์ทมีให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อยเป็นแบบนี้ นะครับภายในสวยงามพวงมาลัย multi นะครับเครื่องเสียงเดิมโรงงานแบบนี้ครับ เกียร์ออโต้ครับภายในเบาะผ้าครับสภาพดีครับไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาด จัดไปในราคาสุดคุ้มครับ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจติดต่อมาย้ำนะปี สองพันยี่สิบ ซีดาน สี่ ประตู ไปกันต่อนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับกับตัวหน้าปลาฉลามนะครับยาริสโฉมใหม่นะครับเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตู สีเทาดำนะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมาในรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเลขไมล์น้อยมากๆครับเพียงแค่ เจ็ดพัน โลให้ดูด้านในครับ อันนี้คือด้านในครับเพื่อนๆไมล์ เจ็ดพันแปดร้อย อ่า เจ็ดพันสามร้อย ครับ นะปี สองพันยี่สิบสาม สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ไม่แพงเลยนะครับภายในถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆครับไมล์ เจ็ดพัน แทบจะไม่ผ่านการใช้งาน นะครับฟิล์มจอพลาสติกอยู่ครบสมบูรณ์ นะครับหลังคาสีดำสะอาดสะอ้านไม่มีริ้วรอยการเจิม ตัวเบาะจะเป็นเบาะอ่าเบาะผ้านะครับลายกราฟิก นะครับเป็นเบาะลายตัวใหม่ ด้านหลังค่อนข้างกว้างครับแฮชแบ็กห้าประตูนั่งได้ค่อนข้างหลากหลายคนแล้วไม่รู้สึกว่าอึดอัด นะครับด้านท้ายเปิดใส่ข้าวใส่ของได้เยอะเลย นะครับทะเบียน แปดสี่เก้าห้า สนใจทักมาเดี๋ยวส่งรูปรายละเอียดให้นะครับอีกคันหน้าใหม่เช่นเดียวกันนะครับทะเบียน แปด ห้า แปดสามสามห้า กรุงเทพนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะครับเป็นตัวยาริสโฉมใหม่หน้า Hammerhead นะครับหน้าปลาฉลามคันนี้ราคาเสนอขายอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแพงกว่าคันเมื่อสักครู่ หนึ่งหมื่น บาท เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Smart นะครับก็ท็อปขึ้นมาอีกนะครับปี ยี่สิบสาม ไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โลครับ ด้านในมาดูกัน มือจับประตูเป็น keyless เรียบร้อยนะครับภายในได้เป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นลายตัวใหม่ นะครับปีกเบาะสูงสวยงามนะครับตัวเบาะไม่มีฉีกขาดชำรุดนะครับ push start นะครับมีให้เรียบร้อยพวงมาลัย multi นะครับรับสายคุยในรถได้เลย จอกลางมีมาให้นะครับแอร์แบบออโต้เรียบร้อยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ด้านหลังครับสภาพดีครับริ้วรอยการชำรุดฉีกขาดไม่มีฟิล์มเบิกติดให้ใหม่รอบคัน ใช้งานยาวๆยางปี ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ครบ ลุยๆ ใช้ได้เลยนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ยี่สิบสาม โลลิตร จบนะครับ แบบนี้ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อน rate ประมาณ แปดพัน กว่าบาท ตลอดอายุสัญญานะครับ ถัดมาหน้าใหม่ครับ เป็นตัวหน้า เอ ที นะครับ เป็นซีดาน สี่ ประตู มาในรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ต ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้เลขไมล์การใช้งานเพียงแค่ สามหมื่นห้าพัน โลครับ กับราคาเสนอขายเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจบนะครับ ปี ยี่สิบสอง ให้ดูด้านในครับ ตัว เอ ที นะครับ ภายในสวยหรูหราดูดีครับ นะครับพวงมาลัยนะครับสามก้าน multifunction ครบประวัติศูนย์นะใบเข้าศูนย์เช็คระยะครบสมบูรณ์ปุ่ม push start จอกลางมีมาให้นะครับแอร์อัตโนมัติครบครบสวยงามแบบนี้ครับภายในเป็นเบาะผ้า ส่วนด้านหลังก็ไม่น่าเกลียดเลยนะครับดีไซน์ดีสวยงามนะครับริ้วรอยการย่นต่างๆไม่มีฟิล์มเบิร์ดติดให้ใหม่เรียบร้อยรอบคัน ด้านหลังสวยงามครับสีเทาดำสีนี้นะครับผู้หญิงก็ขับดีนะครับผู้ชายก็ขับหล่อนะครับดูแมนด้วยนะครับสีนี้บอกเลยว่าหล่อดูดีแน่นอน สนใจทักมาได้เลยนะครับ หรือใครจะเป็นสี่ประตูซีดานนะครับเป็นตัวปียี่สิบสอง นะครับมาในรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับไฟหน้า Full แอล อี ดี ไฟ Daytime มีมาครบเรียบร้อยแล้ว ทะเบียน สามเจ็ดเก้าสาม กรุงเทพนะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้าใหม่นะครับตัวรถเป็นปี ยี่สิบสอง เลขไมล์คันใช้งานเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน โล นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะครับ ฟิล์มเบิกติดให้ใหม่กันสาดเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยพร้อมใช้ภายในสวยครับเบาะหนังเรียบร้อยครับ สภาพดีไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดกุญแจเป็นแบบรีโมทแบบไขสตาร์ทนะครับแล้วก็พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction จอกลาง หกจุดเจ็ด นิ้ว นะครับแอร์ออโต้ touch screen นะครับครบๆนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับ ด้านหลังครับนี่ บอกเลยว่าสวยงามหรูหราดูดีไม่แพ้เบาะหน้าเลยนะครับริ้วรอยการย่นรอยตีนการอยเหี่ยวย่นไม่มีการใช้งานหนักๆไม่มีนะครับดีไซน์ดีสวยงามด้านท้ายนะครับมีตัวสปอยเลอร์มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับสเกิร์ตรอบคันชุดแต่งเต็มลำประหยัดน้ำมันด้วยนะครับทะเบียน สามเจ็ดเก้าสาม สนใจติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ ถัดมาอีกคันหนึ่งนะครับคันนี้ก็เป็นตัวห้าประตูนะครับเป็นตัวสปอร์ตปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์การใช้งานเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน โลมาในราคาสุดพิเศษครับเพียงแค่ สี่แสนเก้าพัน บาทจบ rate ผ่อนประมาณเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทจบๆนะครับตลอดอายุสัญญาสามารถฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนนานสุดได้เจ็ดปีแปดสิบสี่งวดดอกเบี้ยเราเฉลี่ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับใครสนใจทักมามาดูด้านในกันนะครับผูกกระจกสีดำเรียบร้อยฟิล์มเบิกติดให้ใหม่เรียบร้อยนะครับอันนี้คิ้วกันสาดเดิมจากเจ้าของเก่าอันนี้เรียนให้ดูตามตรง นะครับด้านในเป็นแบบนี้ครับกุญแจแบบไขสตาร์ทพวงมาลัย multifunction จอกลาง หกจุดเจ็ด นิ้วแล้วก็แอร์ออโต้ครับแอร์ touch screen นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที ภายในเป็นเบาะหนังตะเข็บสีน้ำเงินตะเข็บสวยงามนะครับไม่มีชำรุดหรือว่าฉีกขาดนะครับ ด้านหลังสวยงามแน่นอนครับลองดูครับนี่ภายในแบบนี้พรมนะครับเป็นแบบหนังให้เรียบร้อยนะครับฟิล์มอาจจะมืดหน่อยนะคันนี้ติดให้ค่อนข้าง private นะครับผมฟิล์มใหม่ติดให้ครบนะครับนี่ ส่วนด้านหลังประมาณนี้เลยนะครับ ตัว ห้า ประตู ทะเบียน เก้าแปดศูนย์สอง สนใจแคปหน้าจอทักมากล้องถอยมีมาครบนะครับล้อแม็กเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยครับ สภาพดีครับ ลายดูดีดูหรูหรานะครับ ดูไม่แว้นดูไม่ซิ่งนะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับ ครบครบได้ไปพร้อมใช้เติมน้ำมันขี่ได้เลย พรบภาษีดูแลให้ใหม่ทั้งหมดทั้งระบบจบๆนะครับ สี่แสนเก้าพัน นะครับ สนใจจัดเข้ามาหรือว่าใครมีงบดาวก็ได้นะครับ ดาวเยอะผ่อนน้อย ดาวน้อยผ่อนเยอะนะครับ ถัดมาอีกคัน คันนี้เป็นตัว ห้า ประตูเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ทะเบียน สี่ อ่า เจ็ดสี่ห้าหก นะครับ คันนี้กรุงเทพมหานครเรียบร้อยเช่นเดียวกัน รถเข้าใหม่นะครับ ไฟหน้า Full แอล อี ดี ครบครบ ไฟ Daytime มีมาให้ ราคาป้ายสคบรถยังไม่เข้าเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามา แต่คาดการราคาอยู่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทเช่นเดียวกันนะครับสนใจรายละเอียดทักทายสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือหรือสแกน คิว อาร์ Code เข้ามา แคปมาเลยว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ ขอดูรูปเพิ่มเติมนะครับ ทักมาได้เลยเดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ ภายในจอกลาง หกจุดเจ็ด Air Auto ครบๆนะครับ มาน่าจะเป็นรุ่นสปอร์ตแน่เลย ดูด้านหลังครับ ภายในสวยงามครับ ภายในเบาะหนังครับ สภาพดีครับ ใช้งานนานๆไม่ต้องกลัวเรื่องฝุ่นนะครับ จะฝังลึกเข้ามาในตัวพรมตัวเบาะนะครับ สวยงามครับ ล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบห้า ยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ ใช้ได้เลยยาวๆ ลุยๆ บูๆ นะครับ ถัดมาอีกคันนะครับ เป็นตัวหน้าใหม่หน้า Hammerhead ทะเบียน เก้าเจ็ดห้าสาม ตัว ทะเบียนเลขค่อนข้างสวยนะครับ ผลรวมถือว่าค่อนข้างดีด้วยนะ อันนี้ในเรื่องของตัวเลขทะเบียนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime มีมาให้ครบนะครับ ไฟเลี้ยวไฟหรี่มีมาให้ครบชุดแน่นอนนะครับ ด้านข้างมีไฟให้นะครับ ถ้าเป็นตัวใหม่ ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะไม่มีไฟเลี้ยวที่ด้านข้างนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปี ยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่นสามพัน โลครับ มาในรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ให้ดูด้านในเพิ่มเติมครับ สีเนี้ยมันเป็นสีที่ขายดีนะครับ ผมเลยดีลกับทางจัดซื้อให้หาสีนี้เข้ามาเยอะๆ เลยไม่แปลกนะครับที่มือสองสีนี้จะวางขายที่เห็นกันอยู่เนี่ยค่อนข้างเยอะแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันขายดีสีนี้นะครับ ก็เลยเอาเข้ามานะครับ จอกลาง หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ทัชสกรีนนะครับ Apple CarPlay Android Auto ต่อได้นะครับพวงมาลัย Multi Function รับสายวางสายใช้งานได้ครบครับส่วนภายในคุณผู้ชมนี่ครับแบบนี้เลย ภายในดีไซน์ดีหรูหราน่าใช้มากๆนะครับ ด้านหลังก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ครบครบเสาอากาศครีบฉลามใช้งานยาวๆครับ สนใจทักมา อีกคันหนึ่งคันนี้ทะเบียน เจ็ดสี่หกเจ็ด นะครับ กรุงเทพนะครับ คันนี้ก็เป็นตัวหน้าใหม่หน้า Hammerhead เหมือนกันนะครับ วันนี้มาให้ดูประมาณนึงแต่จริงๆ Eco Car ผมมีให้อีกเยอะเลยนะ มีแบบแน่นสต็อกเลยนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูในวันถัดไปนะ สนใจติดตามไว้นะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง ตัวพรีเมียม เฮ้ย โอ้โห ตัวท็อปขึ้นมาอีกนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์การใช้งาน สองหมื่นห้าพัน โลนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ เก้าพัน ด้านในครบๆครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ Push Start ออปชั่นครับ นี่เซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะครับ เซ็นเซอร์แจ้งเตือนก่อนการชนพร้อมกับการเบรกให้อัตโนมัตินะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับผม มี traction control มี auto start stop ให้ลูกค้าแล้วเรียบร้อย พวงมาลัย multifunction นะครับผม นี่เห็นไหมสวยงามนะครับ รับสายวางสายใช้งานได้เลยผ่านพวงมาลัย นะครับจอกลางขนาดใหญ่นะครับแล้วก็แอร์เป็นแบบอัตโนมัติเกียร์ออโต้ ซี วี ที ภายในเบาะหนังนะครับสีตะเข็บจะเป็นสีออกเหลืองๆแบบนี้ ดีไซน์สวยหรูครับภายในตะคงตะเข็บไม่มีช้ำไม่มีชำรุดไม่มีฉีกขาดครับไมล์สองหมื่นห้าพันนะครับรถค่อนข้างใหม่ตั้งแต่ว่าราคาหายจากป้ายแดงไปค่อนข้างหลายบาท นะครับสวยงามหรูหราดูดีน่าใช้มากๆครับด้านหลังประมาณนี้เลย นะครับสวยงามน่าใช้นะครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับกับเบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง เจ็ด สอง สี่ หนึ่ง ห้า นะครับ ECO CAR ผมมีให้เยอะเยอะครับมีแบบว่าจุใจเลยนะวันนี้มาให้ดูเดี๋ยวเป็น Toyota ล้วนนะครับ Honda มีเพียบนะครับพันโบหรือว่าจะเป็นเครื่องพันห้ามีให้ นี่ครับนิสสันอเมร่าผมก็มีให้นะครับสนใจรุ่นไหนติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างซ้ายมือนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ